นี่เลย นี่นำเสนอ ต้นพะยอมนะครับ ผมก็ปลูกใส่กระถางไว้ อายุเขาก็ สามปีแล้วไม่ไปไหนมาไหนเลย ถ้าพูดถึงถ้าใครอยากกินเห็ดเผาะเนี่ยให้ปลูกเลยเนี่ย ต้นพะยอม เนี่ย ต้นพะยอมเนี่ยใบใบใบถ้าเขาหล่นลงพื้นนะครับเพื่อนๆใบ มันจะกลายเป็นเชื้อเห็ดเผาะเลย เราไม่ต้องไปซื้อเชื้อเห็ดเชื้ออะไรมาลงนะ ปลูกสัก เอ่อสามสี่ปีห้าปี ใบเขาหล่นลงหล่นลงพื้นเนี่ย จะเกิดเห็ดเลยเห็ดเผาะแบบมีเชื้อเห็ดเลยเราไปหาไกลหรอกอยู่ใต้โคลนของเขาเนี่ยใต้ต้นเนี่ย เป็นเห็ด อย่างดีเลยครับ เนี่ยผมเอามาปลูกโชว์เฉยๆครับเอามาปลูกโชว์ ใส่กระถางไว้ นี่แหละครับ เขาก็เลยโตช้า แต่รากเขาไปไกลแล้วผมคอยคอยตัดรากเขาเรื่อยแหละ รากเขาลงแทง แทงลงถึงทะลุพื้นแล้วแหละแต่ว่าผมก็ คอยตัดแต่งอยู่เรื่อยเลยเนี่ยเขากำลังงามเลยเพื่อนๆ แตกใบอ่อนงามเลยละครับ เนี่ย เนี่ยผมก็นำมาจากโน้นพันมาจากโน้นนะ ไอ้พี่สาวเพาะชำไว้ให้ที่จังหวัดอุบลนะครับ เพื่อนๆเนี่ยแหละ ผมก็นำมาเนี่ยที่สมุทรปราการว่าจะมาเป็นปลูกโชว์ไว้ ให้ดูให้รู้ว่าเป็นเป็นไม้ไม้ไม้อะไรนะครับ นะครับ นี่ก็พยอมบ้านนาดอกหอมๆนะครับ ดอกหอมๆสีขาวสีขาวละมุนครับเพื่อนๆนี่แหละครับ นะครับ พยอมบ้านนา นะครับ แต่ว่าเรานำเข้ามาในเมือง เนี่ย ต้นไม้มันต้องโดนแดดบ้าง นะครับเพื่อนๆ โอเค นี่แหละครับ พยอมบ้านนา แต่ว่ามาอยู่ในเมือง นะครับ เพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆ ดอกพยอมบ้านนา ไม่ได้ลืมนานะครับ แต่เราพาเข้าเข้ามาในเมืองนี่แหละครับ เพื่อนๆ นี่แหละครับ ให้ดูให้เพื่อนๆได้ดู ต้นพยอม ไม่ใช่พยอมลืมนา แต่เราพาเข้ามาเอง พาเข้ามาในเมืองเนี่ยเขากำลังงามเลยแตกใบอ่อนเลยละครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้กันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ